สบายดีสบายดีพี่น้องปอกปลายเป็นสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้อง ผมมาฟอกสิรบันหน้าแล้วเด้อพี่น้องมันนี่ก็ได้ มาเบิ่งพี่น้องมันเฮาสิเฮ็ดอีหยังพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังลงลายดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> เพียงแต่ว่าเฮามีลูกค้าใหม่พี่น้องมื้อนี้ ลูกค้ามาอุดหนุนเฮาใหม่พี่น้อง <coughs> มาเบิ่งว่าสิเป็นผู้ใด เห็นทางหลังพี่น้องว่าสิเป็นผู้ใดถามเบิ่งทางหน้าเพิ่น เพิ่นมาอุดหนุนพี่น้องเพิ่นมาซื้อสาย สายยางสายน้ำน้อย ถามเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นผู้ใดจื้อว่าทางเบิ่งทางหลังก็สิคุ้นๆอยู่
นี่แหละเอามาเบิ่งทุก
ฮะ กระบอง ได้อยู่เอาเฮ้ยได้ร้อยให้ได้
พอแล้ว
กระบองของป้าได้
พอแล้ว
อันสิบบาทให้ป้าได้ เคยใหม่พี่น้องเอ้ยนาน
สบายดีพี่น้องเลย
ซื้อสายน้ำเทงไปเพิ่ม
สั่นเลยดี
สายน้ำเทียงไปเท่าอันนี้ ฮะ ได้
เจ้าสมิติ
เออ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 
อันนี้เบิ่งดู
เอาให้ป้าได้กระบอกอะไร
ลูกเขามีจริงนั่งรถข้าว
เราจะหมายใช่
ขนาดจะทับป้าโม
เอาจากอันกระบอกนะ
ชอบ
สองอัน ให้ป้าได้ไหม
ลูกกระปังไงนี่เรา ตอนนี้อยู่โผล่โผล่
<laughs> ตั้งไงแล้วกินเลย
คนนะคะมาหาคน
กิน กินนั้นกินแต่แนวหวานๆนะ
อืมแม่ไม่ได้ใช่
ตัดไส้นะให้เขาอยู่ เพิ่น สิเอาสายน้ำเทียงไปเฮ็ดอีสอง
เอา
อืม
สอง
จะไปตั้งตั้งเสามือบ่ใส่น้ำเทียง ยังไม่ได้ปลุกอ่ะเสร็จแล้ว
นะ
ยังไม่ปลุกอ่ะ
ตั้งเขา เลย
ตั้งเสา เอาออกมาแต่มุมมุมในออกมามันสีมืดพี่น้องจะเอามุมนี้เข้าไป หันไปทางนั้นเพราะว่าคือที่เฮ็ดแต่หลังเพิ่นหลังมันมืดขึ้นไปทางหน้าเพิ่นมาเพิ่นอยู่ช่วงนั้นจังหวะนี้ ปินแต่หลังออกมาแล้วมันมืด
เส้นไว้พี่น้องเลย
อืม
เล่นไว้พี่น้องเลยว่ะ
เส้นไหวแล้วงานเพิ่นจ่ายพี่น้องมันบ่ยากดอกเคยใหม่ แต่เฮาสิเว้ากับเพิ่นเป็นภาษา
เส้นไว้
บ้านๆเฮาพี่น้อง เฮามีแต่ว่าแหละๆนะเฮาเว้าภาษาแบบปกติเฮา มาแต่เช้าบ่
อืม
เคยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
เคยละ
เออ
เคยจะคอดจะอุ้มแล้วบ่
นะ
เดินแล้วบ่
ปีใหม่
ปีใหม่นี้
อ่ะ
เออคันปีใหม่ก็ออกมาต้องซื้อว่า น้องปีใหม่แล้วพี่น้อง
ใช่ไหม
น้องปีใหม่เฮาสิตั้งว่าน้องปีใหม่เฮาสิเอิ้นว่าน้องปีใหม่ซะก่อน ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอา
ตัก
จังหวะ
ถ้ารุ่นพี่น้องถ้ารุ่นสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่จักพี่น้องเพิ่นฮู้แล้วแต่เพิ่นยังอุบไว้ในใจไว้พี่น้องถ้าให้พี่ให้น้องรุ่นนำกันพี่น้องเฮาก็รุ่นคือคือกันเดียวที่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเบิ่งพี่น้องว่า สิเป็นบักกะดอหรือว่าสิเป็นฮอยกิบกี้พี่น้อง <laughs>
แต่เบิ่งปีใหม่ครับ
ถ้าเบิ่งปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เส้นไหวนี่มันมีเงินจ่าย
เส้นไหวเพิ่นนะ
เส้นไหว
<laughs> บอกคืออลีดอกพี่น้องเอ้ย
ได้ให้ลูกพี่มาจ่าย
เคยใหม่นี่ อืมเอ้ยกับเพิ่นเอ้ยกับหัวหน้ากับบ่
อ่ะก็ซ่อม
เฮ็ดหัวหน้ากับหัวหน้าเพิ่นสองคนคือเก่า
สิบห้าเมตร
สิบห้าแม่นบ่ ซ้ายน้ำเทงพี่น้อง ยังไม่ตั้งแสดงว่าบ่
ชื่อมาได้อำเภอนะก็ไม่ได้เฮิงนะ
เลิงหมด
มีแม่นเลิง
มันหักมันเฮบ่
เมื่อกี้สาบกัด
<laughs> อันนั้นครับเอาไว้ดีโพสอันนั้นนะอันนี้ได้แบบพี่เลิกขัดตัวนั้นนะเก็บไว้ดีโพสพี่น้องฮะ แม่นแล้ววะ
ตะปูยังไม่จ้าหรอนะ นี่ตัวเธอเอาตอนนั้นไม่เอา
เพิ่นลืมเบาะลืมเบาะเรา เพิ่นเก็บไว้ดีพี่น้องเอ้ยทรายน้ำเทียนะเพิ่นก็เลยแม่ง สาบก็เลยกัดขาดเบิดเพิ่นว่าย้อนเอาไว้ดีโพดแต่น่ะเราไว้สิเป็นแปน บ่ต้องเอาไว้ดี
ไป
ไป
หาเหตุงาน
ไปแล้วหาเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง
คร
เคยใหม่จะไปเฮ็ดังานแล้ว
บ คือเรื่องนะเพราะว่าห้ามไม่รู้คือ
อันนั้นแม่น่ามันไม่ได้หนักไม่เร็วนะเพราะอาหารเต็มรถไปเสร็จไปไม่ได้ดอกแบบนั้นนะ
เห็นได้เนาะ
เออ ฮะเคยใหม่สิไปแล้วพี่น้องเพิ่นซื้อเรียบร้อยขอมกกับใจเพิ่นหลายๆเพิ่นมาซื้อมาอุดหนุนเฮาพี่น้อง อืมอุดหนุนร้านสีนนท์บ้านนาพี่น้องเอ้ย ขอมกกับใจหลายๆเฮาก็สิไปเข้างานต่อกันเฮาก็เฮ็ดเวียกคือกันพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดอันเก่าหั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดใส่ แท่งน้ำหั่นน่ะละพี่น้อง สีภรรยาคนสวยของสีนนท์บ้านนาพี่น้อง
อะไรไปเบิ่งตื้อ
สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้หรือว่าจักโมงเราบ่จักเว้าไปซื้อมันสวยแล้วก็เว้าไปเลยพี่น้อง เอาเล็กอีกเส้นหนึ่งไปตัดพี่น้องมันสิแล้วแล้วแหละเหลือแต่ทั้งเทิงพี่น้องเฮ็ดเป็นพื้นมันว่าสิว่างแทงน้ำพี่น้อง <coughs> โอ้เป็นวัดเป็น <coughs> ตลอดพี่น้อง เล็กกับบ่หลายดอกพี่น้องมันราคาแพงสูงเขาก็เอามาบ่หลายดอก พอได้ใส่พอได้ขายแก้ให้ลูกค้าพี่น้อง ซองมันน้ำกันพี่น้องมันมียังโปงๆเกงๆอยู่นี่ห้องเถื่อว่ามีหูหนู บ่มีหนูซ้ำพี่น้อง เออเราสิแบกอันนี้ไป เอาเล็กไปสักพันพี่น้องอีกเส้นหนึ่งคือว่าโอเคพี่น้องเส้นหนึ่งมัน มันตายเส้นแล้วแหละ อ่ะเดินลงมา โอ้ยเกือบไป เกือบสะก้อนพี่น้องเกือบสะก้อน <coughs> ไป ระวังเด้อระวังเด้อเนาะส่วนเลขเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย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 
สองสาม
อันนี้ก็จะเป็นหมู่ของน้ององุ่นพี่น้องตามสาวเพิ่นมานั่งเล่นน้ำกันพี่น้อง สบายดีนะแม่ สวัสดีกล้องไหม ทางมึงสวัสดีกล้องเลย
ดิ้นแป้งเอาเลย อย่ามาดิ้นแป้งเอาเลย
เอาเล็กมาแล้วพี่น้อง ตัดอีกประมาณเซนนี่ก็ถือว่ามันกับตัวเก่ากับเรืออยู่กับสี พ่อหรือว่าพ่อก็โอเคพี่น้องให้ลายมันก็เปลืองลายพี่น้องงบประมาณบ่มีพี่น้อง ขายเข่าพี่น้องเพื่อสิได้มาซ้ำนี่ก็ได้ ขายเข่าลายสอบเติบได้พี่น้องเฮ็ดบ่ใหญ่บ่นะแต่ว่าถือว่าโอเคครับว่าบ่ติงแล้ว สั้นบ่ติงสั้นบ่ค้อนพี่น้องถือว่าได้เรื่องนะซ้ำนี่ก็ได้ทางนำเฮาก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องประมาณห้าร้อยหรือแปดร้อยลิตรนี่ละสิเอาประมาณนั้นพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ก็แพงพี่น้องใหญ่กว่านี้ก็แพงกว่านี้เอาซ้ำนี่ สบายดีอันนี้สาวนกจิ๊บพี่น้องสบายดีกล้องด้วยไร สาวนกจิ๊บไอ้กล้องพี่น้องนี่ งั้นไกลๆกันนี่ละ ยังได้ตกได้ <coughs> นี่พี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน เขาเรียกมาตัดใส่ทั้งเทิงเป็นวางนั้นพี่น้องเป็นให้เป็นพื้นบางเขาสิวางแทงนำแล้วก็ถือว่าโอเคพี่น้องถือว่าแล้วแล้วก็เฮ็ดขอบจักเล็กจักน้อยพี่น้องเสริมไปเอาสีมาทา นี่ก็ถือว่าได้เรื่องพี่น้องเอ้ย นำมาต้นเสียงเพลงมาทางนั้นพี่น้องผู้ทางตะเวนตก สวยเลยพี่น้องหิวข้าวหิวน้ำไปแล้วละช่วงนี้ก็ได้ สบายดีกล้องไหมร้อย
สวัสดีป้าดู
อืม พอบ่ค่อยดังพี่น้องตัดผมใหม่ทรงผมไม้พี่น้อง ตำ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  ตำตึง
กินข้าว
หื
กินข้าวหรือเปล่า
กะเริ่มหิวแล้วให้สวยแล้ว ขาเอ็ดเปอร์นี่หาเรือร้อนอยู่นี่ ฮะเอ็ดเปอร์
แป้ง
เอ็ดแป้งเปอร์
แป้งแป้งหา เลยฐานะใหม่
พากันนางไอ้เปิ้ลอยู่เดี๋ยวนี้นะ สบายดีกล้องเลยไป สบายดีกล้องเลยไป ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินสบายดีกล้องหน่อยเร็ว สบายดีเนาะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินอายกล้องเขินกล้องจ้า
สวัสดียัง
เอาปติดเวอร์นี่นะ เละเอ็ดไปแล้วบาทนี่ เอาผ้าเทปมาติดอันดอกไม้ไว้ละบาทพี่น้องดอกไม้ค้อนไก่ที่จังไดพี่น้องอันนี้ อืม โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ พอจบแต่ซ้ำนี้พี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแล้วพี่น้อง เป็นบันหน้าคือเก่าละ
เหนียวด้วย